สบายดี by tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ป้าทันก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเปลี่ยนกระถางว่านงาช้างของป้าทันค่ะ ถ้าเป็นเพื่อนๆคนเก่าเนี่ยที่เคยดูคลิปกันมา ก็จะรู้ว่าป้าทันน่ะเคยทำคลิปขยายว่านงาช้างเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะที่เป็นต้นๆพวกนี้นะคะ มันเป็นหน่อๆพวกนี้คือป้าทันได้ขยายเอาไว้นะคะ ก่อนหน้านี้เขาก็มีแบบ 5-6 ต้นน่ะ แต่ว่าป้าทันน่ะได้แยกเอาไปปลูกไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ วันนี้นะคะป้าทันก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้น้องเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเนี่ยต้นแม่ของเขาต้นเนี้ยเขาจะได้แตกหน่อขึ้นมาใหม่ค่ะ วันนี้นะคะป้าทันก็จะเอาต้นนี้ออกนะคะ เพราะว่าน้องเขาโตแล้วนะคะ เลยไปชมวิธีปลูกกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะป้าทันก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้าป้าทันก็จะปลูกใส่กระถางใบนี้ไว้นะคะ เพราะว่าป้าทันน่ะได้สั่งโต๊ะมาแล้ว และที่จะปลูกใส่กระถางนี้ เพราะว่าป้าทันน่ะจะไปเลี้ยงไว้ในบ้านค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใส่ขุยมะพร้าวรองก้นเขาไว้ก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าจะให้เขา เพราะกระถางเรามันเล็ก เราต้องใส่ขุยมะพร้าวเขาจะได้อุ้มน้ำได้นะคะ แล้วเราก็ไปดูในส่วนผสมของดินค่ะ ดินอันนี้ป้าทันก็ใช้เป็นแบบว่าดินทั่วไปนะคะ ก็มีผสมด้วยขุยมะพร้าว แล้วก็แกลบ แล้วก็ขี้วัวตากแห้งค่ะ ไปชมวิธีปลูกง่ายๆสไตล์ป้าทัน แต่ว่าได้ผล 100% แน่นอนค่ะ น้องเขาจะดึงออกยากนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าป้าทันตอนแรกเลยป้าทันน่ะ ความขี้เกียจของป้าทันเนี่ยขี้เกียจที่จะเดินเข้ามาเอาขาตั้งกล้องอะค่ะพี่น้อง มันก็เลยขยึกขยือพี่กลนะคะ แต่ก็ดึงออกมาได้จ้า
ไม่รู้ต้นแม่มันจะหลุดมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าครั้งที่แล้วก็ทันเอาไปปลูก ต้นแม่มันก็หลุดขึ้นไปด้วย
มีต้นแม่ติดขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็ต้นที่เราไม่ต้องการดึงก็ติดออกมาด้วยค่ะ เราก็ใช้กรรไกรตัดออก
Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you. And babe, we're not just friends, are we more than friends? Can just have an end on you. You think I'm stone cold, tripping, man, I'm sick of being chased. I just wanna be loved, yeah.
No, no, don't lie to me, don't lie to me, don't lie to me, no, no, don't lie to me, no, no, don't lie to me, no. She moves like a dancing queen, she's pretending for wings, and all this under my eyes. Please, babe, don't make that move with your eyes. You're the best is best, but my love still doesn't away. Don't lie to me about your chance, about falling in love. What makes you happy, what makes you drown.
สำหรับในส่วนของต้นเก่านะคะป้าทันก็ใช้กระถางเดิมของน้องเลยจ้า เพราะว่า ต้นเนี้ยกระถางเนี้ยป้าทันจะไว้ด้านนอกเพื่อที่จะให้เขาขยายพันธุ์ขึ้นมาใหม่ค่ะ
Fall in love, what makes you happy, what makes you drown, but what you want,
แล้วเราก็จะมาปลูกต้นนี้เอาไว้ข้างนอกนะคะ คือต้นที่เป็นกระถางกลมเดี๋ยวป้าทันจะไว้ในบ้าน
It was a part of a
ส่วนต้นนี้ป้าทันจะไว้นอกบ้าน
Well, isn't fun, can stand no more. Don't lie to me, don't lie to me about your chance, about falling in love. What makes you happy, what makes you drown, but what you want, what makes you bad. And give me a chance to make things right, but just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke, well, isn't fun, I can stand no more. Maybe you just need a little time to be yourself. Don't lie to me. Maybe you just have to clear your mind. Don't lie to me. About me as a friend. Don't lie to me. Maybe you just need a little time. Don't lie to me. Yeah. Don't lie to me. Maybe you just have to clear your mind. Don't lie to me.
ที่แล้วก็โรยหินนะคะ เพราะว่าวันนี้ป้าทันไม่มีก้อนหินนะ คะ
Don't lie to me.
เดี๋ยวป้าทันต้องไปหาซื้อก้อนหินซะแล้ว
Don't lie to me. Don't lie to me. Don't lie to me.
ต้นนี้นะคะป้าทันก็จะเอาไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ ตรงเนี้ยป้าทันก็ปลูกไว้ตรงนี้เลยตรงนี้นะคะ ส่วนนี้ก็คือต้นที่ก่อนหน้านี้ป้าทันซื้อมาต้นเล็กๆเองอ่ะ อะไรคะคุณยาย ถามบ้านหัวมุมดูอะค่ะ
ลูกชายเขาอ้วนใช่ไหม
ไว้คิดเพิ่งรู้เพื่อนบ้านมีแฟนเป็นฝรั่ง ต้นนี้นะคะที่ป้าทัน ตัดออกมาจากมันจะมีป้าทันตัดมาจากบ้านเพื่อนนะ2แง่งใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ยแง่งเนี้ยที่ป้าทันตัดเอาไว้ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยป้าทันตัดออกมาขยายเนาะตอนที่ป้าทันซื้อมาก็เป็นต้นลำแค่นี้อะค่ะ มีอยู่3แง่ง มีอยู่3แง่งป้าทันก็ตัดไปแง่งนึงก็เหลือ2ค่ะอันนี้เขาก็ เติบโตขึ้นมาอันนี้คือที่เขามากับ เติบโตขึ้นมาได้ประมาณนี้นะอันนี้ป้าทันก็จะเลี้ยงไว้ข้างนอกให้เขาใหญ่ๆ <laughs> ให้เขาใหญ่ๆขึ้นมานะต้นใหญ่ก็ไว้นอกบ้านนะต้นเล็กก็จะไปไว้ในบ้าน เราก็มาดูในส่วนที่ป้าทันนะคะขยายพันธุ์ไว้ก่อนหน้านี้นะคะก็ อันนี้คือ2ต้นนี้ป้าทันปลูกไว้ตั้งแต่วันที่16พฤษภานะคะพฤษภาคมค่ะอันนี้ก็คือในสวนที่เราปลูกไว้วันนี้นะคะ น้องเขาก็สดชื่นดีค่ะไม่ตาย แต่ตอนนี้ป้าทันก็ได้สั่งโต๊ะมาแล้วนะคะแต่ว่าโต๊ะนั้นน่ะก็ยังไม่ได้ประกอบป้าทันไม่รู้ว่าจะประกอบได้วันไหนนะคะโต๊ะเขาแบบว่า เหนื่อยอะค่ะป้าทันก็ขอขอบพระคุณนะคะเพื่อนๆทุกบ้านทุกช่องเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจป้าทันตลอดเวลาเพื่อนใหม่ป้าทันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้า Thank you for watching. See you later. สวัสดีค่ะ